Der Alkohol Der Alkohol ก็จะแปลว่าแอลกอฮอล์นะคะ หรือเครื่องดื่มที่แบบมีแอลกอฮอล์หรือจะแปลว่าเหล้าก็ได้นะคะ ตัวอย่างนะคะ Du musst die Wunde mit Alkohol reinigen. Du musst คุณจำเป็นที่จะต้อง reinigen แปลว่าทำความสะอาด die Wunde บาดแผลนะคะ mit Alkohol ด้วยแอลกอฮอล์นะ คุณเนี่ยจำเป็นต้องทำความสะอาดบาดแผลด้วยแอลกอฮอล์นะ Du musst die Wunde mit Alkohol reinigen. ตัวอย่างที่สองนะคะ Nein, danke ไม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ Ich trinke keinen Alkohol. Ich trinke keinen Alkohol. ฉันไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์นะ หรือฉันไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะ คำศัพท์ต่อไปนะคะคำว่า all all ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีขีดข้างหลังด้วยแสดงว่ามันสามารถผันตามคำนามได้ด้วยนะคะ all ในที่นี้นะคะจะแปลว่าทั้งหมด all ทั้งหมดนะคะ หรือทุกๆก็ได้นะคะ ก็เหมือนกับคำว่า ganz นะคะ ที่แปลว่าทั้งหมด gesamt ก็แปลว่าทั้งหมดนะคะ sämtlich ก็แปลว่าทั้งหมดเช่นกันค่ะ all ทั้งหมด ganz gesamt sämtlich ก็คือทั้งหมด ไปดูตัวอย่างนะคะ Alles Gute Alles Gute ก็จะแปลว่าขอให้มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีๆนะคะ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเนาะ อันนี้นะคะจะเป็นคำอวยพรเนาะในการเอาคำ adjective นะคะคำว่า gut มาทำเป็นคำนาม เวลาที่เราเอาคำ adjective มาเป็นคำนามนะคะ แล้วตามหลังคำว่า all นะคะ ดังนั้นคำว่า all เนี่ยจะต้องผันแบบคำนามที่เป็นเพศชาย คำนามที่เป็นเพศกลางนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็เลยกลายเป็น alles Gute หรือ alles Bete zum Beispiel นะคะ ต่อไปเนาะคำตัวอย่างที่สอง Sonst noch etwas? Sonst noch etwas? มีอะไรอีกไหม เอาอะไรอีกไหมนะคะ ต้องการอะไรอีกไหม Nein, danke ไม่ขอบคุณค่ะ Das ist alles. Das ist alles. สิ่งนี้คือทั้งหมดแล้ว อันนี้ทั้งหมดแล้วประมาณนี้นะคะ ข้อที่ 3 Sind alle da? Sind alle da? ก็จะย่อมาจาก Sind alle Leute da?
ทุกคนอยู่ที่นี่แล้วใช่ไหมนะคะ Sind alle da? Alle ก็แปลว่าทุกคนนะคะ ทุกคนทุกๆอันทุกๆสิ่งเนาะ ถ้าเป็นคำนามเพศหญิงนะคะ ก็จะเป็น alle plural ก็จะเป็น alle ถ้าเป็นคำนามเพศกลางก็คือ alles ถ้าเป็นเพศชายก็คือ aller นะคะ zum Beispiel เรามาดูตัวอย่างที่ 4 ดีกว่า Alle unsere Freunde kommen. Alle unsere Freunde ก็แปลว่าเพื่อนทุกๆคนของพวกเรานะคะ kommen ก็จะมาด้วยนะ ข้อที่ 5 Hast du alles? Hast du alles? คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วใช่ไหม โอเค ต่อไปนะคะคำว่า allein allein ตรงนี้นะคะ จะแปลว่าคนเดียวนะคะ คนเดียวหรือเดี่ยวๆ ก็เหมือนกับคำว่า nur ที่แปลว่าเท่านั้นนะคะ หรือเฉพาะ หรือ ausschließlich ausschließlich ก็ได้นะคะ ไปดูตัวอย่างที่ 1 ดีกว่า Ich gehe nicht gern allein spazieren. Ich gehe nicht gern allein spazieren. คำว่า spazieren gehen นะคะ มันจะมาด้วยกันเสมอเลย แปลว่าไปเดินเล่นเนาะ ฉันเนี่ยก็ไม่ชอบไปเดินเล่นคนเดียวนะ ข้อที่ 2 นะคะ Soll ich Ihnen helfen? Soll ich Ihnen helfen? ให้ฉันช่วยอะไรคุณไหมคะ Danke ขอบคุณค่ะ Ich schaffe es schon allein. Danke. Ich schaffe es schon allein. ขอบคุณค่ะ ฉันเนี่ย schaffe ก็มาจาก schaffen ที่แปลว่าสามารถทำได้หรือทำได้นะคะ ฉันเนี่ยก็สามารถทำสิ่งนี้ได้คนเดียวอยู่แล้ว ขอบคุณค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ Es war sehr teuer. Es war sehr teuer. อุ้ยมันแพงมากๆเลยนะ Allein das Essen hat schon über 50 Euro gekostet. Allein das Essen ก็จะแปลว่า nur das Essen นะคะ คือแบบแค่อาหารอย่างเดียวอะเฉพาะอาหารนะ เห็นไหมคะคำว่า allein ในที่นี้ยังแปลว่า nur ก็คือเฉพาะหรือเท่านั้น แค่อาหารเท่านั้นนะ แค่อาหารอย่างเดียวนะ hat schon über 50 Euro gekostet ก็มีราคา มากกว่า 50 ยูโรแล้วอะก็มีราคาเกือบ 50 ยูโรแล้วนะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะคำว่า aller aller ในที่นี้นะคะ ก็มันจะเป็นขั้นกว่าได้ด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าจะแบบซุปเปอร์สุดยอดเลยนะคะ aller ในที่นี้นะคะ แล้วก็มีขีดด้วย มันจะแปลว่าสุดยอดที่สุดของที่สุดนะคะ aller ตรงนี้นะคะ มันจะแปลว่าที่สุดของที่สุดเลย ไปดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ Am allerbesten ist es Wenn du dich ins Bett legst und lange schläfst am allerbesten ที่สุดของที่สุดเลยนะ มันคือที่สุดของที่สุดเลยนะ Wenn du dich ins Bett legst เมื่อคุณหรือถ้าคุณเนี่ยเอาตัวเองเนี่ยไปนอนนะคะ หรือคุณนอนอยู่บนเตียงนะคะ und lange schläfst แล้วก็นอนหลับนานๆ นอนหลับยาวๆ มันก็คือที่สุดของที่สุดนะคะ Dann wirst du schnell wieder gesund ดังนั้นนะคะ คุณก็จะ schnell wieder gesund คุณก็จะมากลับมามีสุขภาพดีขึ้นอย่างรวดเร็วอีกครั้งหนึ่ง Schnell ก็แปลว่ารวดเร็วนะคะ wieder อีกครั้งนะคะ gesund ก็แปลว่าสุขภาพดีเนาะ ข้อที่2นะคะ Das ist das Allerschönste. Das ist das Allerschönste สิ่งนั้นนะคะก็คือสิ่งที่ดีที่สุดของที่สุดเลยนะคะ Was ich je gesehen habe. Was ก็คือแบบมันเป็นตัวเชื่อมนะคะ เป็นแต่ว่าเราใช้ W-Frage ในการเป็นตัวเชื่อม ดังนั้นนะคะ มันก็เลยกลายเป็นตัวเชื่อมประโยครอง คำกริยาก็เลยอยู่ท้ายสุดของประโยคนะคะ ก็เลยกลายเป็น was ich je gesehen habe. Je ตัวนี้นะคะ ก็แปลว่าเคยนะคะ gesehen habe ก็แปลว่าได้เห็นนะคะ ได้พบเจอ Das ist das Allerschönste สิ่งนี้มันคือสิ่งที่แบบดีที่สุดของที่สุด หรือสวยที่สุดของที่สุดเลยอะ่ะ คืออะไรที่แบบฉันเนี่ยเคยเห็นมาก่อน เป็นอะไรที่ฉันเนี่ยแบบเคย มันคือที่สุดของที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาก่อนเลยนะ ประมาณนี้นะคะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ allerdings allerdings นะคะ มันก็จะแปลได้2ความหมายเนาะ ความหมายที่1ก็คืออย่างไรก็ตาม ความหมายที่2แปลว่าแน่นอนนะคะ allerdings เวลามีใครถาม คุณโอเคไหมอะไร คุณจะไปไหม allerdings นะคะ แน่นอน อย่างแน่นอน ก็เหมือนกับคำว่า natürlich นะคะ หรือ gewiss นะคะ ที่เป็นการยืนยันคำถามให้ชัดเจนขึ้นนะคะ แบบอย่างแน่นอนเลยเนาะ หรือแปลว่าอย่างไรก็ตามก็ได้นะคะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ Sie können sich noch für den Kurs anmelden. Allerdings nur noch bis morgen. Sie können sich noch für den Kurs anmelden. คุณนะคะก็สามารถ Sie können คุณก็สามารถ sich für anmelden ก็แปลว่าลงทะเบียนนะคะ noch für den Kurs คุณก็สามารถยังคงลงทะเบียนสำหรับหลักสูตรนี้หรือคอร์สนี้ได้นะคะ Allerdings แต่อย่างไรก็ตาม nur noch ก็ bis morgen. Allerdings nur noch bis morgen แต่อย่างไรก็ตามนะ มันถึงแค่ morgen พรุ่งนี้เท่านั้นนะ